โกโก้กระถาง ทำง่าย รายได้ดี สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ ใจร้อนนะครับ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ที่ อยากได้ต้นโกโก้ สำหรับการเอาไปโชว์นะครับ หรือว่าเอาไปตกแต่งร้าน ประดับบ้านนะครับ ผมก็จะมาพูดถึง การปลูกโกโก้ในกระถาง หรือว่าโกโก้ใส่เข่งนะครับสำหรับคนที่อยู่คอนโด ไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับ ก็สามารถ มีต้นโกโก้เป็นของตัวเองได้นะครับ ก็อยากจะ ให้เห็นด้านหลังครับว่าเป็นเป็นเข่งนะ แล้วก็ ให้ดูนะครับ ต้นใหญ่นะครับ สูง เห็นไหมครับ นะครับ ต้นโกโก้ เกือบ เกือบ สองเมตรนะครับ หรือประมาณสองเมตร เพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ ต้นโกโก้สูงกว่ากล้องอีกนะครับ ก็เป็นต้นโกโก้เข่งนะครับ ที่ เอาไว้ให้สำหรับคนที่ ใจร้อนนะครับ อยากจะปลูกวันนี้แล้วก็โตเลยนะครับ อันนี้เป็นการ สนอง จริตคนที่ไม่ชอบเสียเวลานะครับ แล้วก็ พอจะมีทุนบ้าง ก็วิธีนี้ครับ เป็นการ ปลูกโกโก้ใส่เข่ง ข้อดีของการ ปลูกโกโก้ใส่เข่งคือ วันนี้ฉันอยากจะตั้งตรงนี้ ฉันก็เอาตั้งตรงเนี้ยนะครับ พรุ่งนี้ไม่ชอบมุมนี้ละ ก็เปลี่ยนมุมได้ สามารถ โยกย้ายได้ตลอดเวลา แล้วก็ โกโก้ใส่เข่งนะครับ อาจจะมีคำถามในใจว่า แล้วมันจะติดลูกไหม ติดลูกครับ คืออายุได้สองปีนะครับ ด้านหลังด้านหลังผมเนี่ยครับต้นใหญ่เนี่ยนะครับ ต้นประมาณสัก ปีกับสี่เดือน นะครับ ก็เขาก็เริ่มให้ดอกแล้ว แต่ยังไม่ติดผลนะครับ คือ เทคนิคตรงนี้ก็คือผมขายขายต้นโกโก้เนี่ยนะครับ แบบกระถางหนึ่งยกสะดวกนะครับ พาไปตั้งที่ไหนก็ได้เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ และที่สำคัญก็คือ เลี้ยงในกระถางให้มันมีลูกเลยนะครับสำหรับร้านกาแฟที่หรือว่าร้านโกโก้เป็นโกโก้บาร์ที่อยากจะเอา ต้นโกโก้ไปโชว์ว่าหน้าตาต้นโกโก้เป็นแบบเป็นแบบนี้นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ คือผู้บริโภคจะได้มั่นใจว่าอ๋อนี่คือ ร้านโกโก้ของแท้มีต้นโกโก้มาโชว์ด้วยนะครับ สนับสนุนความมั่นใจในการดื่มโกโก้นะครับ ก็เอาต้นโกโก้ไปโชว์นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้เป็นคลิปที่ทำเฉพาะเรื่องของโกโก้เข่ง แต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการดูสายพันธุ์นะครับว่า ต้นแบบไหน ลูกจะออกมาสียังไง ผมก็ยก ต้นโกโก้นะครับมาให้ดู สองแบบนะครับ สองแบบนะครับ อ่า อันนี้คือต้นโกโก้พันธุ์ ชุมพรหนึ่งนะครับชุมพรหนึ่งนะครับ สังเกตว่าอย่างแรกให้ดูลักษณะใบก่อนนะครับ เห็นใบไหมนะครับใบสั้นหรือใบยาวครับ อ่าตอบตรงนี้ก็คือใบมันยาว ลูกมันออกมามันก็จะลักษณะคล้ายใบของมันครับมันก็จะยาวเหมือนกันแล้วก็ สีของลูกล่ะ ถ้าใบมันยาวแบบนี้ลูกมันจะสีอะไรเรามาดูก้านยอดมันครับ เห็นไหมครับ ก้านมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆลูกก็จะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับอ่ะและเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ เป็นชุมพรหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นลูกผสมลูกผสมชุมพรหนึ่ง อ่า อีกต้นหนึ่งที่ผมจะเอามาโชว์ก็เป็นลูกผสม ชุมพรหนึ่งเหมือนกัน แต่สังเกตใบไหมครับเห็นไหมครับ เป็นสีม่วง นะครับและที่ก้าน ที่ก้านที่ก้านใบ ก็เป็นสีม่วงแดงเหมือนกันนะครับสังเกตให้เห็นชัดๆเลยว่าที่ก้านใบก็เป็นสีม่วงแดง นี่แหละครับถ้ายอดสีม่วงก้านสีม่วง ลูกควรจะเป็นสีอะไรครับ สีม่วงครับ วิธีดูง่ายๆถ้าใครซื้อต้นพันธุ์ไปแล้วและเห็นยอดสีม่วงก้านสีม่วง ลูกในอนาคตของท่านก็จะเป็นสีม่วงและเนี่ยครับเป็นการแยกสายพันธุ์เบื้องต้นว่าลูกโกโก้สีอะไรนะครับถ้ายอดสีม่วงก้านสีม่วงลูกก็เป็นสีม่วง ถ้ายอดสีเหลืองนะครับก้านสีเหลืองอ่อนๆเขียวอ่อนๆ ก็ลูกออกมาก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวอ่อนนะครับ แค่นี้นะครับวิธีวิธี ตรวจเช็ค สายพันธุ์ว่าไอ้ที่เราได้ไปอ่ะสีอะไรนะครับแล้วเวลามันผสมนะครับซึ่งถ้าเป็นพันธุ์แท้ เป็นพันธุ์แท้ใน จังหวัดชุมพรเองนะครับลูกใหญ่นะครับ ดูได้ไงว่าลูกใหญ่สังเกตที่ใบ ใบมันใหญ่ครับใบมันใหญ่ลูกมันก็จะใหญ่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณได้ต้นโกโก้ไปดูใบเลยครับถ้าใบเล็กๆลูกก็จะออกมาเล็กแต่ถ้าลักษณะใบใหญ่นะครับ คือต้นโกโก้เนี่ยใบเขาจะใหญ่พอใบเขาใหญ่เนี่ยลักษณะของลูกก็จะใหญ่ตามใบด้วยนะครับให้ดูลักษณะใบ นะครับสำหรับชุมพรหนึ่งกับชุมพรสองแตกต่างกันที่ชุมพรหนึ่งลูกยาวใช่ไหมครับ พอลูกยาวเนี่ยเราก็ต้องดูใบที่ว่าเฮ้ยอันเนี้ย ใบยาวนะ ใบยาวก็หมายความว่า ลูกก็จะยาวไปด้วยนะครับส่วนชุมพรส่วนชุมพรสอง ลูกกลมสั้นนะครับลักษณะใบก็จะกลมสั้นอันนี้ครับวิธีเช็คสายพันธุ์ว่าต้นที่ได้ไปเป็นชุมพรหนึ่งหรือชุมพรสองดูกันอย่างนี้แล้วก็ดูดูสีของลูกในอนาคตนะครับไม่ต้องรอให้มันออกลูกเราสามารถดูสีได้เลยนะครับคือถ้ายอดสีเหลือง ลูกก็จะเป็นสีเหลืองครับ ถ้ายอดสีม่วงนะครับ ลูกก็จะเป็นสีม่วงนะครับวันนี้ มีเวลาน้อยก็เลยมาทำคลิปช่วงเย็นนะครับแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ จัดเวลาครับเพราะช่วงนี้เนี่ย มีคนโทรมาหาทุกวันนะครับมีออเดอร์โกโก้ทั้งเมล็ดอบแห้ง โกโก้ชนิดผงก็ต้อง เสร็จจากส่งออเดอร์ก่อนถึงจะมีเวลาว่างมาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ มันแสงไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะครับก็คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับก็เป็นการแนะนำการทำโกโก้นะครับปลูกโกโก้ใส่เข่งเพื่อ จะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนง่ายนะครับส่วน ทางบ้านที่ฝากถามมาว่าจะดูยังไงค่าสายพันธุ์ก็บอกแล้วนะครับถ้าเป็นลูกโกโก้ชุมพร หนึ่งนะครับใบจะยาวชุมพรสองใบจะสั้นนะครับแล้วจะรู้ได้ไงว่าลูกสีอะไรยอดครับถ้าเป็นยอดสีเขียวลูกจะเป็นสีเหลืองสีส้มนะครับแต่ถ้ายอดเป็นสีม่วงลูกก็จะเป็นสีม่วงแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คว่าต้นของเราลูกอะไรสายพันธุ์อะไรนะครับแบบเบื้องต้นนะครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโกโก้อยากได้ความรู้เกี่ยวกับโกโก้ก็ inbox ไว้ด้านล่างนะครับความรู้เรื่องการเกษตรหลายๆอย่างนะครับผมไม่ได้ทำเฉพาะโกโก้นะครับมีพืชอื่นๆอีกนะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับพืชอะไรกระแส อาหารอินทรีย์เป็นยังไงโกโก้อินทรีย์เป็นยังไง นะครับทำระบบเกษตรแบบอินทรีย์เป็นยังไงก็กดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ป๊อปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ